รถช่างเอ็กครับ ทำลายนอนี่ โอ้ตัดคัสซี สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนนะครับ โอ้ติดตั้งกันเซ น่าจะเตรียมยกถาดใส่แล้วคันนี้ ช่างเอ็ก <coughs> ช่างทำสีนะครับ ไหนไปดู เจ้าปีใหม่ โอ้ <coughs> ใครอนุญาตเนี่ยใครอนุญาต <coughs> โอ้ใครอนุญาตให้แปะเนี่ย <laughs> โอ้ ฮะ แปวจานโอเล่นซะแล้ว ทำขนาดวันนี้จานโอ เดินวนไปวนมาเดี๋ยวก็ขี้เดี๋ยวก็เยี่ยว
งานนี้เที่ยวบ่อยขี้บ่อยเลย
เออ งานดีขี้บ่อย
รอลูกพี่ลูกพี่ว่าจะไปเอารถมาไปเอา รถอยู่ได้
ฮะ เปิดแปะเลทถึงท้ายแล้วครับตอนนี้ บอกได้ไหม อู้เงาตาแตกเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวมันถลอกปอกเปิก เออกลัวกลัวกลัวมีรอยกลัวมีรอย เออ
กดเลย
<laughs> เออ
จะกด
น่าจะเชื่อมเต็มเลยครับพวกนี้
แน่นอน
นี่ เต็ม เต็ม
โอ้
เต็มเลย
เชื่อมเต็ม
นี่ไม่เชื่อมเต็มน้ำก็เข้าตัวนี่ น้ำเข้าแน่นอน
เดี๋ยวมันแอนกันหรอ
ไม่เอ็นหรอกใช่ไหมช่างนุ
แอน แอน
ทางนู้นยังเชื่อมเต็มเลย
ข้างไหน
ช่างปุ่มนะ
ของเขามันมีปูบน
ฮะ
ของเขามันมีปูบนดิ
เหรอ
ก็มันเรียบอย่างนี้เนาะ
อืม
อันนี้มีปูบนที่ไหนล่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเลยนะ
เหรอ เชื่อมเต็มไม่ได้
แล้วก็ ครับผม น่าจะได้แล้ว
ได้ ว่าได้แหละ Dump Truck รถดั้มซิ่งดินด่วนโอ้ จริงๆรถดั้มซิ่งดินด่วนต้องอยู่ข้างบนนะครับ แต่ไม่เป็นไร
ยัดโหลดเลย ยัดโหลดน้ำมันไหลนู่น
ฝั่งนู้นยังใช่ไหม
ยังครับ
เอาฝั่งเดียวก่อนนะครับ
ได้ปะ
อันนี้คือคือคือต้องต้องหนีบให้มัน ยังไง
ให้มันแนบ
ให้มันแนบกัน
ครับ มันจะดี ไอ้ตกอยู่ตกอืม
ช่างแก้วเข้าไปหน่อย เป็นไง สวยไหม
สวยทุกคันแล้วเราทำหมูเนี่ยสวยทุกคันเลย
โอ้ ไม่ต้องชมก็ได้แบบไม่สวยอะไรอย่างนี้ก็ได้ ไม่ว่าอะไรหรอก
อันนี้ไม่ไม่ไม่มีแบบเขา
ฮะอะไร
ไม่ได้แกะสลักมา ไม่ได้เลเซอร์
ติดติ๊กเกอร์เอา
โอ้ระดับเสียแล้วติดติ๊กเกอร์
อืม ติดติ๊กเกอร์แหละสามารถแบบมันเวลาเราเบื่อเราก็ลอกออกแล้วก็แปะใหม่
ต้องลองขับไปถูเสา ขับไปแปะกับหลักก็ได้
เอานี่ของช่างเอกเหรอ ทำสีแล้ว โอ้กากเพชรเลยเหรอ นี่ ของช่างเอกครับแม่เล่นกากเพชรซะเลย โอ้โห
ต้องช่างสีเนาะ
อืม
ช่างสีเนาะ
ช่างเอกจะปูเต็มนะครับ
ปูอะไร
ของผมปูพื้นไง
ปูเลดเขาเลดเต็ม
เออ ปูเลดเต็มเลยของผม ปูไม้ครับ เอาช่างนุไม่ใช่ไปเอารถมาเหรอ อยู่อยู่ไหนอะ รถอยู่ไหน ข้างหลัง
ที่โหลด ที่เขาโหลดตรงนี้มันมาแต่คัสซี
โอ้มาจากคัสซี อืม บันไดนี่เรียบร้อยยัง ช่าง บันไดนี่เรียบร้อยยัง เหลือแต่ใส่กระบอกใช่ไหม มันโอเคไม่วางเท้าช้างตรงนี้ ผมก็ไม่เคยมีเทเลอร์ ถามหน่อย เอ๊ะตรงกลางน่าจะเป็นแปะเลสเนาะ โอ้โหบันไดโคตรยาวเลยดูดิ
เฮ้ย ไม่ใช่ ไม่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  ไม่ยุ่ง รู้ว่าเสียเราจะไม่ทำ
แล้วจะเว้าอันนี้ตอนไหนอะช่าง เว้าอันนี้ตอนไหน ยังไม่เว้าใช่ไหม
ยังขับ ขับเล่นๆกันสักที่บ้านไปโชว์ก่อนแล้วค่อยมาเว้า ให้มัน
<laughs>
ให้มันเหลายางสักนิดก่อน
อ๋อ
ไปโชว์เขาก่อน
โชว์ยังไงอะแบบนี้โชว์ยังไงเนี่ย
เอาไปโชว์ให้เขาติก่อนเนาะ
ดูดิ
ค่อยกลับมาคืน
พักละ กินข้าวเหรอ
เที่ยง
กินอีกแล้ว
มาตรงเวลาเนาะ
ฮะ ตรงนี้ตัดติ๊กเกอร์แปะไปได้ตรงนี้ แต่ไว้โล่งๆดีกว่า แปะไปก็รก บันไดนี่ยาวเกือบยาวกว่ารถอีกนะ <laughs> อู้นี่คันนี้เพิ่งจะยิงทรายเสร็จทำสีแล้ว เพิ่งจะยิงทรายเสร็จนะครับคันนี้ ตัดแล้วครับสี สโลปเรียบร้อย อันนี้แปลงเป็นแหนบครับ เสร็จยังบางโคลนนี่ สวัสดีครับ เสร็จยังนี่
ยังครับ
โอ้ โหดูปูนี่ดิ ป๊าด อันนี้ซื้อของใหม่มาปูเลยเหรอ
ใช่ครับ
อื
ไปพับมา
ม อ๋อไปพับ สั่งพับมาเหรอเนี่ย
เออนั่นน่ะนั่นแผ่นใหม่ที่ซื้อมานั่นน่ะ
อืม
มันอยู่ข้างล่าง
นี่แผ่น
ฮะ
ข้างล่างอ่ะแล้วก็ตัดเราตัดแล้วก็ล็อกให้เขาไปพับ
โอ้
อยากได้ยีปูงี้สวยกว่าพี่เออ
สวยเนาะ
รถขึ้นไม่ได้หรอกลื่น
เราตัดไปให้เขาแล้วก็พับ แล้วให้เขาพับเอา
เป็นเท่าไหร่นะ
ตัวนี้ไว้วางวางวางอะไรวางของวางอะไรไง
กันลื่นมันกันลื่น
ฮะ
ถ้าเป็นรถป้ายแดงก็เป็นเหล็ก
ใช่ไหม สวยงามครับ
ว้าฟ้ารอเลย
โอ้แดดจ้ามากเลย
ร้อนครับวันนี้
ร้อนจริง ระบบยก ล้อหลัง
ต้องรอชมตอนจบครับ
ต้องรอชมตอนจบ
ฮัลโหล ทำอะไร
จัดไป
ทำอะไร
รู้ชอบมาอะไรตอนกินข้าว
ก็
เพิ่งตื่น
เพิ่งตื่นเนาะ
นู่นมาใหม่เลย
ไหน อู้มาแต่คาซี
อะไรครับซี
พักกินข้าวแล้ว อันนี้ต้องล้างไหมนี่ เนี่ยคันนี้ รุ่นไรวะนี่
ก็พี่อ่านนี่
ฮะ
จีน
รถจีนใช่ไหม
ใช่
รถนี้เนี่ยเห็นชอบเห็นลากพวกไอ้ดับเบิลเอ อ๋อนั่นรถมาใหม่ กินเลย เดี๋ยวไปแล้ว โอเคครับ บายบายครับรถช่างพุ่มเคไลอีกแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ